กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ครับผมมิสเตอร์ลีอันตุงวันนี้จะมานำเสนอโครงการไทยศึกษา ชื่อโครงการของเราคือชุดไทย หน่วยงานที่สนับสนุนของเราคือ มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย ที่ปรึกษาโครงการของเราคืออาจารย์ชมพูนุชสุติกุล ส่วนหลักการและเหตุผลของโครงการ เนื่องจากชุดไทยในปัจจุบันได้เลือนหายไปเป็นอย่างมาก ทางผู้จัดการโครงการของเราจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการแต่งกายของผู้คนในยุคสมัยก่อน จากรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน จึงได้จัดทำโครงการชุดไทยนี้ขึ้นมา เพื่อสืบสานความเป็นไทย วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของชุดไทยในรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน 2. เพื่อดำรงเอกลักษณ์ของการแต่งกายแบบชุดไทยในรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน 3. เพื่อศึกษาถึงความแตกต่างของชุดไทยในแต่ละสมัย
การแต่งกายสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2411 ถึง พุทธศักราช 2453 ในพุทธศักราช 2414 ได้ทรงปรับปรุงประเพณีการไว้ผม ให้ผู้ชายไทยเลิกไว้ผมทรงมหาดไทย เปลี่ยนเป็นไว้ผมยาวอย่างฝรั่ง ส่วนผู้หญิงให้เลิกไว้ผมปีก ให้ไว้ทรงตัดยาวทรงดอกกระทุ่ม การเปลี่ยนแปลงการแต่งกายในสมัยรัชกาลที่ 5 สรุปได้ดังนี้ ต้นสมัยรัชกาลที่ 5 ผู้หญิง ทรงผม เลิกไว้ผมปีก หันมาไว้ผมยาวประบ่า การแต่งกาย นุ่งผ้าลายโจงกระเบน เสื้อกระบอก ผ่าอก แขนยาว ห่มแพร จีบตามขวาง สไบเฉียงทับบนเสื้ออีกชั้นหนึ่ง ถ้าอยู่บ้านห่มสไบไม่สวมเสื้อ เมื่อมีงานพิธีจึงจะนุ่งห่ม เครื่องประดับ สร้อยคอ สร้อยตัว สร้อยข้อมือ กำไล แหวน และเข็มขัด ผู้ชาย ทรงผมเลิกไว้ทรงมหาไทย หันมาไว้ผมยาวทั้งศีรษะ ผมรองทรง การแต่งกาย นุ่งผ้านุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชกระแตน คือ เสื้อนอกกระดุม5 เม็ด สวมหมวกหางนกยูง ถือไม้เท้า ไปงานพิธีจะสวมถุงเท้ารองเท้าด้วย หรือสวมเสื้อแพร สีตามกระทรวงและหมวดเหล่าตามชั้น กลางสมัยรัชกาลที่ 5 ผู้หญิง ไว้ผมยาวเสมอต้นคอ เครื่องประดับ สร้อยสังวาล เข็มขัดทอง หัวลงยา ประดับเพชรพลอย การแต่งกาย นุ่งผ้าจีบไว้ชายคก เมื่อมีพิธียังให้นุ่งโจงกระเบนอยู่ นิยมเสื้อแบบตะวันตก คอตั้ง แขนยาว ต้นแขนพองแบบหัวแฮน มีผ้าห่มหรือแพร สไบเฉียงตามโอกาส ห่มทับตัวเสื้ออีกที สตรีชาววังจะสะพายแพรชมพูปักดิ้น ลวดลายตามยศที่ได้รับพระราชทาน สวมรองเท้าบูทและถุงเท้าตลอดน่อง ผู้ชาย แต่งเหมือนสมัยต้นรัชกาล ฝ่ายพลเรือนมีเครื่องแบบแต่งเต็มยศ เป็นเสื้อแพร สีกรมท่าหรือสีน้ำเงิน ปักทองที่คอและข้อมือ เวลาปกติ ใช้เสื้อคอปิด ผูกผ้าผูกคออย่างฝรั่ง นุ่งผ้าไหมสีน้ำเงินแก่ ถุงเท้าขาว รองเท้าหนังดำ หมวกเฮลเม็ต แพรขนสีดำ ปลายรัชกาลที่ 5 ผู้หญิง ทรงผม ไว้ผมทรงดอกกระทุ่ม เครื่องประดับ นิยมสร้อยไข่มุก ซ้อนกันหลายๆสาย เครื่องประดับอื่นๆ ก็อนุโลมตามฐานะและความงาม การแต่งกาย นุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อแพรไหม ลูกไม้ ตัดแบบตะวันตก คอตั้งสูง แขนยาว พองฟู เอวเสื้อผ้าจีบเข้ารูป หรือคาดเข็มขัด หรือห้อยสายนาฬิกา สะพายแพร สวมถุงเท้ามีลวดลายปักสี รองเท้าส้นสูง การแต่งหน้านิยมใช้เครื่องสำอางแบบตะวันตก ขัดฟันให้ขาว ผู้ชาย ทรงผม ไว้ผมรองทรง การแต่งกาย นุ่งกางเกงฝรั่ง แทนโจงกระเบน สวมหมวกกะโล่ ข้าราชการแต่งแบบพระราชกำหนด คือ เครื่องแบบยูนิฟอร์ม เหมือนอารยประเทศ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงการแต่งกายของคนไทยอย่างแท้จริง ทรงเสด็จประพาสยุโรป ทรงนำแบบอย่างการแต่งกายแบบยุโรปกลับมาใช้ในประเทศไทย ซึ่งผู้นำในเรื่องการแต่งกาย หรือคนเป็นหมู่อื่นๆ คือบุคคลชั้นสูง แต่งนำแล้วจึงมีผู้แต่งตาม สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2443 ถึง พุทธศักราช 2468 ผู้หญิง ทรงผม ไว้ผมยาวเสมอต้นคอ ตัดเป็นลอน หรือเรียกว่าผมบ๊อบ คือตัดสั้นระดับแนวผมตอนล่าง สองข้างยาวเท่ากัน นิยมดัดข้างหลังให้โค้งเข้าหาต้นคอเล็กน้อย เครื่องประดับ นิยมสร้อยไข่มุก ต่างหูห้อยระย้า เพื่อให้เข้ากับชุดกับเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกาย ตอนแรกนิยมนุ่งผ้าโจงกระเบนผ้าม่วง สวมเสื้อผ่าอก คอลึก แขนยาว เสมอข้อศอก สะพายแพรบางๆ ต่อมาเริ่มนุ่งซิ่นตามพระราชนิยม สวมเสื้อผ้าแพรโปร่งบาง หรือผ้าพิมพ์ดอก คอเสื้อกว้างขึ้น และแขนเสื้อสั้นประมาณต้นแขน ไม่มีการสะพายแพร ผู้ชาย ทรงผม ผมยาวกว่าเดิม ตัดแบบยุโรป หวีผมเรียบไม่ค่อยสวมหมวก การแต่งกายยังคงนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน เพิ่มเสื้อครุยแขนยาว จรดข้อมือ ตัดเสื้อยาวคลุมเข่า สวมทับอีกที เริ่มนุ่งกางเกงแบบฝรั่ง ในระยะหลัง ประชาชนธรรมดามักนุ่งกางเกงแพรของจีน สวมเสื้อคอกลม ผ้าขาวบาง สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 7 พุทธศักราช 2468 ถึง พุทธศักราช 2477 สตรีไทยสมัยนี้แต่งกายแบบตะวันตกมากขึ้น เลิกนุ่งโจงกระเบน นุ่งซิ่นแค่เข่า สวมเสื้อทรงกระบอก ตัวยาวคลุมสะโพก ไม่มีแขน จะเป็นเอกลักษณ์ของสมัยนี้ ไว้ผมสั้น แบบลอน นิยมดัดผมมากขึ้น ชายนิยมนุ่งกางเกงแบบสีต่างๆ เช่นเดียวกับผ้าม่วง ข้าราชการนุ่งผ้าม่วงสีน้ำเงิน เสื้อราชปะแตน สวมถุงเท้า รองเท้า สวมหมวกสักหลาด มีปีก หรือหมวกกะโล่ง ราษฎรยังคงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อธรรมดา ไม่สวมรองเท้า ในปีพุทธศักราช 2475 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นการสิ้นสุดระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นการปกครองระบบประชาธิปไตย คนไทยสนใจกับอารยธรรมตะวันตกอย่างเต็มที่ การแต่งกายมีการเลียนแบบฝรั่งมากขึ้น ให้นุ่งกางเกงขายาว แทนการนุ่งห่มผ้าม่วง สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในรัชกาลที่ 8 พุทธศักราช 2477 ถึง พุทธศักราช 2489 เป็นยุครัฐนิยม โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม มีการกำหนดเครื่องแต่งกายออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ในที่ชุมชน 2. ใช้ทำงาน 3. ตามโอกาส ผู้หญิงสวมเสื้อแบบไหนก็ได้ แต่ต้องคลุมไหล่นุ่งผ้าถุง ต่อมานุ่งกระโปรงหรือผ้าถุงสำเร็จ สวมรองเท้าสวมหมวก เลิกกินหมาก ผู้ชายสวมเสื้อมีแขน คอปิดหรือเปิดก็ได้ ชาวชนบท เสื้อทรงกระบอก แขนยาวคอตั้ง กรัดกระดุม 5 เม็ด มีกระเป๋า สวมกางเกงแบบสากล สวมรองเท้าสวมหมวก คนแก่ตามชนบทจะนุ่งโจงกระเบนอยู่บ้าง สรุปแล้ว ในสมัยนี้การแต่งกายเป็นสากลมากขึ้น สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ในรัชกาลที่ 9 พุทธศักราช 2489 ทรงครองราชย์มาถึงปัจจุบัน ในพุทธศักราช 2503 มีเหตุการณ์เกี่ยวกับการแต่งกายที่ต้องบันทึกไว้ นั่นคือ ชุดประจำชาติของฝ่ายหญิงสำหรับเป็นเครื่องแต่งกายหลักแสดงเอกลักษณ์ไทยโดยตรง จึงมีการให้คิดแบบขึ้นมาใหม่ ชุดเหล่านี้ภายหลังมีการเรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม ส่วนมากนิยมใช้ผ้าไหมและผ้าซิ่นเป็นหลัก มีชื่อชุดและกาลเทศะสำหรับใส่ต่างๆกัน และเป็นการแต่งกายสำหรับชุดประจำชาติฝ่ายหญิงโดยแท้จริง ชื่อชุดไทยพระราชนิยม ได้แก่ 1. ชุดไทยเรียงต้น ใช้แต่งในงานที่ไม่เป็นพิธี และต้องการความสบาย เช่น ไปเที่ยว 2. ชุดไทยจิตรลดา เป็นชุดไทยพิธีกลางวัน ใช้รับประมุขต่างประเทศ เป็นทางการหรืองานสวนสนาม 3. ชุดไทยอมรินทร์ สำหรับงานเลี้ยงรับรองตอนหัวค่ำ อนุโลมไม่คาดเข็มขัดได้ 4. ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยพิธีตอนค่ำ คาดเข็มขัด 5. ชุดไทยจักรี คือชุดไทยสไบ 6. ชุดไทยดุสิต สำหรับงานพิธีตอนค่ำ จัดให้สะดวกสำหรับสวมสายสะพาย 7. ชุดไทยจักรพรรดิ เป็นแบบไทยแท้ 8. ชุดไทยศิวาลัย เหมาะสำหรับเมื่ออากาศเย็น เครื่องแต่งกายสำหรับงานราชพิธี หรือรัฐพิธี เครื่องแต่งกายเต็มยศ นุ่งยกแบบซิ่น ยาวถึงข้อเท้า เสื้อที่เหมาะสมกับผ้านุ่ง ถ้าเป็นเวลาเช้าหรือกลางวันจะใช้แบบที่ไม่เปิดคอกว้างนัก ถ้าเป็นเวลาบ่าย หรือกลางคืนจะเปิดคอกว้างหน่อยก็ได้ ไม่สวมเสื้อที่ไม่มีไหล่ หรือแขนเล็กจนเกินไป ถุงเท้ายาว รองเท้าส้นสูง สีทอง สีเงิน ตาด ด่วน แพร หรือหนังกลับกลิบทอง กลิบเงินก็ได้ กระเป๋าถือขนาดย่อม ที่เข้ากับเครื่องแต่งกาย สีทอง สีเงิน หรือสิ่งแวววาว เช่น ทำด้วยลูกปัด หรือดิ้นก็ได้ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ผู้ที่ได้รับพระราชทานสายสะพาย ต้องสวมสายสะพาย ตามหมายกำหนดการ เครื่องแต่งกายเครื่องยศ สำหรับงานพระราชพิธี หรือรัฐพิธี มีลักษณะเหมือนเครื่องเต็มยศ เว้นแต่ไม่สวมสายสะพาย เครื่องแต่งกายปกติ สำหรับงานพระราชพิธี หรือรัฐพิธี มีลักษณะเหมือนเครื่องเต็มยศ แต่ไม่ใช้วัตถุที่เป็นเงินทองแวววาว มากเหมือนเครื่องเต็มยศ และไม่ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องแต่งกายราตรีสโมสร สำหรับงานพระราชพิธี หรือรัฐพิธี ให้อนุโลมแต่งตามแบบ เครื่องเต็มยศ หรือครึ่งยศ แต่เสื้อจะเปิดไหล่ตามสมัยนิยมก็ได้ เครื่องแต่งกายไว้ทุกข์ ให้แต่งสีดำล้วน อนุโลมตามแบบเครื่องเต็มยศ เครื่องยศ หรือปกติ แต่ไม่ใช้วัตถุแวววาว หรือเงินทองเลย และไม่ประดับอาภรณ์ทุกชนิดมากเกินควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาภรณ์ที่เป็นสี ในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของการใช้เสื้อผ้าในสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งมีการนิยมนุ่งแพรจีแบบตะวันตก ทำให้บรรดาเจ้านายฝ่ายใน ตื่นตัวกันมากในการตัดเสื้อแบบยุโรป สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี ซึ่งในขณะนั้น พระอัครมเหสีก็ทรงเป็นพระธุระในฉลองพระองค์มากขึ้น ได้ทรงดัดแปลงพระที่นั่งทรงธรรมในสวนศิวาลัย เป็นโรงเย็บผ้าส่วนพระองค์ โดยดำเนินการเป็นกิจจลักษณะ มีการจ้างครูฝรั่งมาเป็นช่างและสอนอยู่ในโรงงานด้วย สำหรับการแต่งกายของข้าราชสำนักนั้น ได้โปรดเกล้าให้พระบรมราชวงศ์และขุนนางนุ่งผ้าสีม่วง น้ำเงินแก่ แทนสมปัก และสวมเสื้อต่างๆ ตามเวลา ผ้าม่วงสีน้ำเงินเข้มนี้สั่งมาจากเมืองจีนและใช้ในประเทศไทยเท่านั้น โดยให้ข้าราชการนุ่งห่มเป็นยศแทนสมปัก แต่รัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา กฎเกณฑ์การใช้ผ้าระหว่างคนเจ้านาย ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป ก็ไม่มีใครปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทุกคนสามารถใช้ผ้าชนิดใดก็ได้ ถ้ามีเงินพอที่จะซื้อหามาได้ และเป็นเช่นนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของการใช้เครื่องประดับ ในสังคมเมืองเริ่มแรก ได้มีการคิดค้นเสาะหาสิ่งของอื่นๆ ที่ค้นพบในสมัยต่อๆมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในการหลอมโลหะ เช่น สำริด ทองแดง ทองคำ หรือเงิน หรือการหลอมแก้ว ตลอดจนการสรรหาอัญมณีต่างๆ มาใช้เป็นเครื่องประดับ เช่น ทำเป็นสร้อยคอ ต่างหู กำไลข้อมือ กำไลข้อเท้า แหวน เป็นต้น และในสมัยประวัติศาสตร์ รูปแบบของเครื่องประดับ ก็พัฒนาไปจากที่เรียบง่าย เป็นรูปแบบที่มีความสวยงาม ซึ่งต้องใช้ความรู้และเทคนิคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น อันก่อให้เกิดศัพท์ที่เรียกว่า ธนินพิมพาภรณ์ ในระยะต่อมาเมื่อสังคมของมนุษย์ในยุคสังคมเมือง เริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มชนใหญ่ มีหัวหน้าปกครองดูแลและได้เจริญขึ้นเป็นเมือง มีเจ้าเมืองปกครอง และเมื่อเจ้าเมืองมีอำนาจมากขึ้น สามารถขยายอำนาจครอบคลุมอาณาบริเวณได้กว้างขวาง มีการจัดตั้งเป็นรัฐ หรืออาณาจักร มีการติดต่อกับคนต่างถิ่นและคนในแดนไกล เจ้าเมืองได้เปลี่ยนไปมีฐานะเป็นกษัตริย์ขึ้น ธนิมพินพาภรณ์หรือเครื่องประดับ ซึ่งแต่เดิมเป็นการประดับประดาได้กลายมาเป็นสิ่งที่แสดงถึงฐานันดรศักดิ์ในสังคมของผู้สวมใส่ ว่าเป็นชนชั้นในระดับใด เป็นกษัตริย์ เจ้านายชั้นสูง หรือในราชสำนัก หรือขุนนาง หรือสา
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้ 1. ทราบถึงประวัติความเป็นมาของชุดไทยในรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน 2. ทราบถึงการดำรงเอกลักษณ์ ของการแต่งกายแบบชุดไทยในรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน 3. ทราบถึงความแตกต่างของชุดไทยในแต่ละสมัย วิธีการดำเนินงานของโครงการ 1. วางแผนการประชุมในกลุ่มเรื่องการทำโครงการ 2. ทำโครงการเกี่ยวกับโครงงาน 3. นำงานข้อมูลที่ได้มาไปปรึกษา 4. ลงมือปฏิบัติโครงการ 5. สรุปผลและบันทึก Vâng, nhóm chúng tôi xin được kết thúc chương trình ชุดไทย ở đây. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin cảm ơn. ขอบคุณครับ